คุณแม่เหรอ
ใช่เลย เขาคือ แม่ของฉันเอง
เจ็บอย่านะ
ชอบขโมยของคนอื่นมาใส่ใช่ไหม งั้นแบบนี้ละกันค่ะนะ เอาชุดชั้นในยั่วๆของแกมาใส่ให้ยายแก่นี่ ให้ทุกคนได้ดูกันว่ายายแก่นี่ใส่ชุดชั้นในเซ็กซี่จะเป็นยังไง
ไอเดียดีนะ
หยุดนะต่อให้ตายฉันก็ไม่ใส่หรอก
งั้นฉันจะถอดเสื้อแกแล้วใส่ให้เอง
ทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะได้เห็นไอ้ขโมยนี่ ใส่ชุดชั้นในยั่วๆแล้วล่ะ ตื่นเต้นจังเลยนะ
ปล่อยสิ
ขอร้องละหยุดเถอะนะ
จะโทษ ก็โทษที่แกยุ่งกับลิสะกับคุณหญิงยามาโมโตะ
ยายแก่เอ้ย ยังกล้าทำมือถือฉันตกเหรอ
ถึงตายฉันก็ไม่ยอมให้พวกแกเหยียดหยามหรอก
เฮ้ แกร่งใช่ย่อยนะ ค่ะนะ เอามีดผลไม้ตรงนั้นมา จะสักคำว่าโจรไว้บนหน้ามัน ให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นคนยังไง
หยุดนะ
แม่คะสุขสันต์วันเกิดนะ นี่พวกแกทำอะไรอยู่นะ เอามีดมาขู่แม่ฉันเหรอฉันจะแจ้งความ
แกก็อย่ามายุ่งสิวะ หรือว่าแกเป็นลูกสาวของยายแก่นี่เหรองั้นก็ต้องเป็นคนประเภทเดียวกันแน่ๆเลยฮ่า
พูดให้มันดีๆหน่อยแกว่าใครขโมยฮะกล้ามาดูถูกแม่ฉันฉันไม่ยอมแน่มีฉันอยู่ตรงนี้อย่าหวังว่าจะทำร้ายแม่ฉันได้นะ
อ้าว
แม่คะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
รีบหนีแล้วไปตามคนมาเร็ว
เฮ้ย
หยุดนะรีบปล่อยลูกฉันนะ
เมื่อกี้ยังหยิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องเจอดีแน่ <laughs> ค่ะนะ เมื่อกี้มันตบฮิโรกิด้วยมือข้างไหน ตัดมือข้างนั้นออกไปเลย
พวกแกมันบ้าไปแล้ว ปล่อยฉันนะ
หยุดนะ มือเขายังต้องเล่นไวโอลินนะฉันไม่มีวันให้พวกแกทำร้ายเขาเด็ดขาด
เรื่องนี้แกตัดสินใจไม่ได้หรอก ยังจะยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ รีบลงมือซะ
หยุดนะ ใครกล้าทำร้ายลูกฉัน
หุบปากซะยายแก่เอ้ย
คุณแม่ แม่เลือดออก
พวกแกนะจะต้องเสียใจแน่ๆถ้าฮายาโตะรู้เรื่องนี้พวกแกไม่รอดแน่
ยังเสแสร้งไม่พออีกเหรอ ก็แค่ไอ้จนๆ ยังกล้าแอบอ้างว่าเป็นคุณหญิงยามาโมโตะตลกจริงๆนะ
หุบปากไปซะ แม่ฉันคือยามาโมโตะมาซาโกะไม่ต้องให้คนแบบแกมาดูถูกหรอก
อีนางโง่เอ้ยกล้าตบกูเหรอ
เฮ้ย
อย่ามาแตะตัวฉัน
เฮ้ย
อีนางสารเลว กล้าตบฉันเหรอ
หยุดนะแกคิดจะทำอะไรนะปล่อยลูกสาวฉันนะ
แกนี่ รักลูกสาวคนนี้จริงๆเลยนะ งั้นเอาแบบนี้สิ ถ้าแกยอมคุกเข่าขอร้อง ฉันอาจจะปล่อยมันไปก็ได้นะ
ล้อเล่นบ้าอะไร ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ พี่ชายฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
พี่ชายเหรอ ไอ้กล้ามโตไร้สมองนั่นน่ะเหรอ มันเป็นศัตรูกับยามาโมโตะกรุ๊ปนะ ห่วงตัวเองก่อนเถอะ ว่าแต่ แกเล่นไวโอลินได้ใช่ไหม คานะ จัดการเลย
อย่านะขอร้องละ หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันยอมแล้วฉันยอมก็ได้ฉันจะขอโทษขอร้องอย่าทำร้ายลูกสาวฉันนะ
ไม่ได้นะ คุณแม่ อย่าไปเชื่อพวกมัน
ขอร้องล่ะ ขอร้องปล่อยเขาไปเถอะนะ ปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะ
บอกว่าเป็นคุณหญิง แต่กลับน่าสมเพชแบบนี้เหรอ น่าเสียดายจัง มันยังไม่พอให้ฉันหายโกรธเลยนะ
หยุดนะ มิสกิ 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 ไม่เป็นไรใช่ไหม แกกล้าผิดคำพูดเหรอ
ฉันแค่บอกว่าอาจจะปล่อยเธอไป
ใช่เลย แต่เธอนั้นเป็นเชื่อแบบโง่ๆ
มิสกิตั้งสติหน่อยนะตื่นสิ ขอร้องละมิสกิ
แม่ มือของหนู เจ็บมากเลย
เออ น่าสงสารจังเลยอะ มือข้างนี้เล่นไวโอลินไม่ได้อีกแล้วแหละ
ใช่เลย ก็เพราะแม่ขี้โกหกของแกนี่แหละ
แกทำร้ายลูกสาวฉัน ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
อีนางชั่วกล้าตบฉันเหรอ
ได้สิ <laughs> ในเมื่อแกห่วงลูกสาวมาก งั้นไม่ใช่แค่มือหรอก เสียโฉมไปด้วยเลย ให้มันไม่มีใบหน้าไปเจอใครได้อีก <laughs>
หยุดนะ
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป